มหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ของชาวพุทธศาสนิกชน ร่วมทำความดี ครบรอบ 2,600 ปี พุทธชยันตี สร้างบุญใหญ่ให้คุณแม่ ต้อนรับเทศกาลเข้าพรรษา ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมตักบาตรฉลองพระใหม่ โครงการอุปสมบทหมู่เข้าพรรษา 100,000 รูป ทุกหมู่บ้านทั่วไทย ศูนย์อบรมวัดพระธรรมกาย วันอาทิตย์ที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 เวลา 6 นาฬิกา ณ สภาธรรมกายสากล ทางเข้า 5 หน้าบ้านแก้วเรือนทองคุณยาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์อบรมวัดพระธรรมกาย ระเบียง 2 086 597 4796 ระเบียง 3 086 788 1911 ระเบียง 8 088 185 5707 บอกรักแม่ด้วยมหากุศลครั้งใหญ่ในครานี้ ด้วยการพาท่านมาตักบาตรด้วยกันนะครับ